โต๊ะทำงานนะครับ แต่ละคนจัดวางคอมพิวเตอร์ต่างกันนะครับ ตัวอย่าง MacBook นะครับ หลายคนอาจจะวางปลั๊กในราคาที่ไกลนะครับ การใช้อะแดปเตอร์เดิมแล้วก็สายเดิมก็อาจจะโอเคนะครับ เพราะว่ามีความยาว แต่ตัวอย่าง MacBook ของเรานะครับ เราวางไว้กับตัว ปลั๊กใกล้ๆนะครับนี่ครับแค่นี้นะครับ ดังนั้นการเลือกสายสั้นนะครับ ก็ตอบโจทย์การใช้งานนะครับ ไม่เกะกะ พื้นที่นะครับ ตัวนี้เป็นสาย C to C Max สูงสุด หนึ่งร้อย วัตต์ของ Ugreen นะครับ เป็นสายถัก ความยาวก็ ศูนย์จุดห้า เมตรนะครับ ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับ ขนาดไม่ยาวไม่สั้นเกินไปนะครับ เหมาะ สำหรับการวางใกล้กับตัวปลั๊ก เสียบนะครับ เราใช้อะแดปเตอร์เดิมนะครับ แล้วก็ใช้สายของ Ugreen ตัวนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์การใช้งานสำหรับ การชาร์จ MacBook นะครับ ตัวนี้เป็น MacBook Pro เอ็ม วัน นะครับ รุ่นอื่นก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ตัวนี้ Max สูงสุด หนึ่งร้อย วัตต์ แล้วก็ ห้า แอมป์นะครับ ยี่สิบโวลต์ ห้า แอมป์ก็ หนึ่งร้อย วัตต์ได้นะครับ ก็ถือว่าตอบโจทย์การใช้งานนะครับ ไม่ต้องเปลี่ยนอะแดปเตอร์นะครับ เปลี่ยนแค่สายระยะใกล้ขึ้นนะครับ ก็สะดวกไม่เกะกะ การทำงานของพื้นที่ด้วยนะครับ